เกี่ยวข้องกับบริษัทโตเกียวมิวสิคต่อไปคือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือหมดสิทธิ์สิ้นสุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับ โดยแบบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ชัดเจนตั้งแต่วันนี้เจ้าภาพอะไรเงี้ยก็สามารถรับรู้ได้เลยว่าจะทำโปสเตอร์ออกมาชี้แจงอีกรอบนึงเพราะว่า ย่านเพื่อนเอาไปคืนโปสเตอร์แบบเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปัญหาเรื่องการคนซื้อบัตรซื้อตั๋ว อะไรแบบนี้ ว่ายังไงครับ พึงพอใจกับ สัญญาตัวกับวันนี้ไหมครับคุณแม่คุณพ่อก็โอเคอยู่เนาะเพราะว่าน้อง ต้องอยู่ในความปกครองของคุณแม่และคุณพ่อแล้วก็ต้นสังกัดใหม่โดยคณะแพรวพราวแสงทองนะแม่แพรวมีอะไร
รอบแม่มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า
นำเสนอไหมครับ
เมื่อแรกที่เธอมาแพ้วผ้าบอได้เอาเธอแต่พ่อบิ๊กเป็นคนรับเธอเข้ามา จริงเหรอ
อันนี้ให้พูดจากน้อง
อืม
บ่เลยค่ะ แม่แพรกับพ่อวิกไปรับหนูอยู่บ้านทั้งสองคนเลยค่ะ
<laughs> แล้วแม่เป็นคนตัดสินใจ
แม่นค่ะแม่
แม่เป็นคนตัดสินใจที่ชวนพ่อบิ๊กไปรับหนูวันนั้น นะคะ ดูไทม์ไลน์ด้วยนะคะ ดูไทม์ไลน์ด้วยดูคลิปด้วยว่าตั้งแต่แรกน้องเพลงเข้ามายังไงอย่าเม้นมั่วๆนะคะ
คุณแพรวาครับในฐานะที่น้องตัดสินใจแล้วว่าหลังจากนี้ไปจะอยู่ในการดูแลของเรา วางแผนยังไงแล้ววันนี้เป็นทางโตเกียวมิวสิกเองเขาก็ไม่ได้คิดค่าฉีกสัญญา อยากพูดอะไรกับทางคุณบิ๊กแล้วก็น้องเพลง
อันนี้ที่จริงหนูไม่ได้วางแผนอะไรเลยหนูไม่ได้วางแผนอะไรเลยเกี่ยวกับน้องเพลงเพราะว่าหนูคิดว่ายังไงน้องก็ต้องอยู่กับโตเกียวมิวสิกอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยคือ น้องบอกว่าพ่อบิ๊กให้หนูเลือกได้ เลือกได้ก็คือ น้องอยากเป็นหมอลำอยากเป็นหมอลำอยากขึ้นเวทีหมอลำ อยากไปน้ำวงอาจจะโดยความผูกพัน กับแม่แพ้วละกะกับ พี่ๆเพื่อนๆอยู่ที่วงอันนี้ ยังไม่ได้วางแผนอะไรค่ะหนูไม่ได้วางแผนอะไรกับตัวน้องเลยณตอนนี้ ค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ชัดเจน มันไม่ได้ชัดเจนว่าอะไรยังไงเพราะว่ายังไม่ได้แถลงอะไร ใครถามหนูก็ รอแถลงรอพ่อบิ๊กแถลงเพราะว่าหนูให้เกียรติในฐานะที่เขาเป็นนายห้าง ค่ะ
แต่เมื่อวันนี้ชัดเจนแล้วแนวทางไงครับจะมีอะไรจะพูดกับทางคุณบิ๊กไหมครับ
<laughs> แนวทางก็ยังคิดไม่ออกค่ะก็ต้องดูก่อน หนูเพิ่งยืนได้ค่ะตามตรง หนูก็เจออะไรที่เยอะแยะมากมาย เจอมรสุมดราม่า ที่หนักมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูก็เพิ่ง ยืนขึ้นมา หนูก็ต้อง ตั้งสติก่อนตอนเนี้ยแล้วหนูก็จะมองแนวทางว่าอาจจะ ไปต่อยังไงกับน้องแต่แน่ๆคือหนูตอนนี้หนูไม่ได้มีค่ายเพลงหนูไม่ได้ตั้งค่ายเพลงแต่หนูเฮ็ดวงหมอลำแล้วก็นำเสนอในเรื่องของการแสดงหน้าเวทีมากกว่านำเสนอเจ้าภาพมากกว่า แต่สำหรับน้องเพลงก็ คือน้องมาในแนวการทำซิงเกิล ก็ดูกันไปว่าจะสานต่อในเรื่องของซิงเกิลน้องยังไง แต่ก็มีคำถามว่าแล้วหายใจบั้งไฟแสน พ่อบี้จะคิดค่าลิขสิทธิ์กับน้องไหมถ้าน้องเอาไปร้องอันนี้ก็คือคำถาม
อ๋อ
จาก นี้
ก็คือเรื่องของเพลงหอยบ้างไฟแสนนะครับผมเป็นคนสั่งแต่งเป็นคนสั่งทำเป็นคนคือผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์100%อยู่แล้วเพลงนี้นะครับก็คือทุกๆเพลงที่น้องเพลงร้องเป็นลิขสิทธิ์ของผมเป็นคนถือเองหมดแต่ผมก็ชัดเจนแต่วันแรกแล้วว่าทุกคนร้องฟรีเราไม่เก็บตังค์เราไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็คือเราเอาเพลงนี้ให้ทุกคนไปร้องเพื่อที่จะมาทำมาหากินเป็นการต่อยอดรวมถึงตัวน้องก็ยังสามารถเอาไปทำมาหากินได้ต่อไปเหมือนเดิมนะครับก็ สามารถเอาไปร้องได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะน้องก็เป็นเจ้าของเพลงเป็นคนร้องเชื่อว่า ก็ถ้าไม่ใช่น้องร้องก็อาจจะไม่ดังก็ได้หรืออาจจะดังมันก็แล้วแต่แต่อาจจะเหมาะสมกับน้องเพลงนี้นะครับก็คือต้องยกเครดิตให้เขาทำไว้เพราะ ตัวเนี้ยก็ คือร้องได้เลยลูกหนูร้องทุกงานร้องได้ทุกงานเลยลูกแล้วก็ทุกคนก็สามารถร้องได้นะครับ แล้วส่วนเพลงของแม่จินก็เป็นลิขสิทธิ์ของแม่จินอันนั้นผมก็ไม่สามารถตอบได้ต้องไปถามแม่จินทางสังกัดแม่จินดาราภูลาภ แต่ว่าในของโตเกียวมิวสิกนี่ทุกเพลงร้องฟรี no ลิขสิทธิ์ ไม่ต้องมาขอเอกสารอะไรไปร้องเลยไม่มีการฟ้องร้องอะไรทั้งสิ้นสำหรับผมนะครับ
แม่แพรวค่ะหลังจากนี้แน่นอนว่ามันต้องมีดราม่าเกิดขึ้นแน่เราเตรียมมือรับกับมันยังไงบ้าง
เตรียมรับมือกับมันยังไงบ้าง
เตรียมรับมือกับมันยังไงบ้าง
มือรับ
ดราม่าใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็คงไม่ได้เซี่ยวหนูมั้งถ้าเจอดราม่านะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วในโลกใบนี้
แล้วน้องเพลงเองเหรอลูก
<laughs> แต่สำหรับน้องก็คือ
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องก็กลัวน้องก็มีความกลัวแหละเพราะว่าน้องเพิ่ง เข้ามาอยู่วงการ
ค่ะ <coughs> สถานการณ์ไปมันก็ต้องมีดราม่าเนาะค่ะ แต่ว่าหนูก็เตรียมใจไว้แล้ว
อืม
<laughs> เพราะว่าหนูก็เคยมีดราม่ามาก่อนเนาะค่ะ
อืม
ก็เตรียมใจมาแล้วก็ อิหยังสิเกิดมันก็ต้องเกิดค่ะ
อืม หนูอยากจะพูดอะไรกับตรงนี้ต่อหน้าทั้งพ่อบิ๊กแล้วก็แม่แพรวสำหรับคนที่คอมเมนต์บอกว่าการที่หนูตัดสินใจแบบนี้คือหนูเหมือนเนรคุณฝั่งใดฝั่งหนึ่งอันนี้หนูอยากพูดอะไรและอยากพูดอะไรต่อหน้าเลยตรงนี้เลย
ในใจมันบ่ได้เนรคุณเดะค่ะ ก็คือรักทั้งสองค่ะ
อืม
รักพ่อบิ๊กรักแม่แพรวค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สร้างหนูมาอีหลี ไปรับอยู่บ้านแล้วก็เป็นผู้ให้โอกาส แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงนำค่ะ ที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็เชียร์หนูค่ะ
อืม
กว่าจะมาถึงจุดที่เราต้องเลือกมันลำบากใจขนาดไหนน้องเพลง
อืม
ลำบากใจค่ะ หนูนอนไห้อยู่4มื้อ เพราะว่าหนูคิดมากว่าหนูต้องอยู่ทางใด แล้วหนูต้องอยู่กับไผค่ะ
แต่สุดท้ายเราก็เลือกที่จะทำอะไรที่มันสบายใจ
แม่นค่ะ
มีอะไรอยากฝาก FC ที่แบบไม่เข้าใจบ้าง
ต้องสิว่าจั่งใด
ขอให้เคารพในการตัดสินใจ FC หมายถึงว่าอยากฝาก FC ที่ไม่เข้าใจ
ใช่ไม่เข้าใจเราไม่เคารพในการตัดสินใจของเราอะไรอย่างเงี้ย
คนที่คอมเมนต์ไม่เข้าใจน้องอะไรอย่างเงี้ย
ที่ทัวร์ลงตอน
FC ไม่เข้าใจพูดยังไงมันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ <laughs> หนูคิดยังไงล่ะลูก
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะก็ให้เพิ่นเคารพในการตัดสินใจของหนูค่ะ
อย่างพ่อบิ๊กเองนะครับมีอะไรอยากจะ บอกน้องหลังจากนี้แล้วก็ FC ที่แบบไม่เข้าใจน้อง
ก็ผมคิดว่าการตัดสินใจแต่ละคนเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้แล้วยิ่งสังคมมันก็ห้ามไม่ได้แต่สิ่งที่เรามีคือ กาย FC มีสติในการคอมเมนต์นะครับให้ FC มีสติในการคอมเมนต์แล้วก็ เรารู้สึกอย่างไรบางทีเราไม่ต้องคอมเมนต์ตลอดทุกเรื่องก็ได้นะครับก็ให้มีสติในการคอมเมนต์ในการพิมพ์ให้เห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยนะครับใน FC ของแพรวพราวแสงทองหรือว่า FC โตเกียวมิวสิกหรือ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยากให้รักใคร่ปรองดองกันนะครับในวันนี้ถึงแม้บทบาทหน้าที่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเต็มร้อยแต่ว่าผมเชื่อวันหนึ่งมันคงต้องโคจรมาด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่างานที่ค้างอยู่ก็ยังต้องโคจรเจอกันอยู่เสมอเพราะฉะนั้นแล้วคอมเมนต์อะไรก็ต้องนึกถึงอนาคตนะครับที่เราก็ต้องเจอกันนะครับในเรื่องของการทำงานร่วมงานอยู่เมืองไทยเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่จังหวัด70กว่าจังหวัดมันต้องเจอกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเป็น คือเราไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาเพื่อเป็นการแข่งขันหรืออะไรทั้งสิ้น หรือรวมถึงน้องวันนี้ในสิ่งที่น้องเลือก ตัวผมก็เคารพในการตัดสินใจของน้อง โดย 100% อยู่แล้วแล้วก็จะขออวยพรให้น้องเพลงนะครับมีความสุขแล้วก็ดังๆปังๆอยู่ที่ไหนก็ขอให้คนรักอยู่ที่ไหนก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะแล้วก็ขอให้ FC support ตลอดไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสังกัดที่ไหน ก็ให้ขอให้หนูเป็นคนที่น่ารักแบบนี้ ตลอดไปลูก
ตอนนี้ยังมี
ลึกๆในใจลึกๆในใจเสียใจไหมครับพี่บิ๊กที่มันเป็นแบบนี้ที่
ถามว่าเสียใจไหม มันไม่ได้เสียใจถึงขนาดนั้นเพราะว่าเราก็เข้าใจบทคือถ้าเสียใจอ่ะมันต้องแบบเขาทำผิดกับเรานะแต่ว่าน้องเขาอาจจะไม่ได้ทำผิดแต่ว่าอาจจะเลือกไม่ได้แล้วก็อาจจะเลือกได้อยู่อาจจะเลือกในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองชอบที่สุด ด้วยความยังแบบว่า
น้อยๆนะคะ
วงใหญ่เนี่ยเขามีงานทุกวันด้วยความมั่นคงอาจจะสูงกว่าที่นี่หรือเปล่าก็ตรงนั้นต้องเป็นคิดคือต้องห่วงอนาคตแล้วว่าเขามีรายได้ทุกวันอยู่วงใหญ่เพราะว่าเหมือนวงของคุณแพรวพราวเนี่ยคือเขาจะมีเจ้าภาพข้ามปีอยู่แล้วแล้วก็ลูกค้าประจำคือเยอะมากฐานแฟนคลับก็คือแน่นผมคิดว่าถ้าอยู่ตรงนั้นน่าจะมั่นคง เหมาะกับน้องมากกว่าเพราะว่าของผมเนี่ยมันเป็นแนวออกไปทางค่ายเพลงแล้วเราอนาคตเราจะเป็นวาไรตี้หรือเป็นสไตล์แบบที่เข้าถึงทุกภาคส่วนโดยที่เราจะไม่ใช่หมอลำ 100% เพราะแล้วถ้าน้องชอบหมอลำมันเหมาะกับน้องเลยที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมั่นคงกว่านะครับผมคิดว่าประมาณนั้น ก็เข้าใจน้องเลยแหละว่าถ้าตรงไหนมันอยู่แล้วมันสบายใจมันทำงานสบายใจแล้วถ้าอยู่ที่ไหนมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเราอ่ะมันจะแบบออกผ่านสีหน้าเพื่อนร่วมงานเรื่องอะไรมันจะเกี่ยวข้องหมดเลยแต่ว่าถ้าน้องอยู่จุดนั้นจุดตรงนั้นอ่ะน้องจะสบายใจเพราะว่าน้องอาจจะเติบโตตรงนั้นมีช่างแต่งหน้าที่คุ้นเคยมีพี่ๆที่ คุ้นเคยอยู่ตรงนั้น แต่อยู่นี่ก็อาจจะมีคนคุ้นเคยอาจจะไม่เยอะอะไรแบบนี้เท่าที่นู่นนะครับ
ในมุมพี่แพรวอยากจะ พูดอะไรบ้างไหมครับเพราะจริงๆก็เป็นคนที่ร่วม สร้างน้องเพลงมาด้วยกัน
ก็ ดีใจและภูมิใจในตัวน้องที่น้อง คือฮอยใจบั้งไฟแสนก็เป็นที่ นิยมชมชอบของพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงแล้วก็หมอลำทุกวงร้อง เขาก็ดีใจและก็ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณพ่อบิ๊ก ขอบคุณพ่อบิ๊กที่ร่วมสร้างฮอยใจบั้งไฟแสนกันมานะคะ ถือว่ามันก็เป็นการชูวงเราได้ นะคะในช่วงเวลาที่เราร่วมกันสร้างมาแต่ณตอนนี้ก็ขอบคุณพ่อบิ๊กที่ให้โอกาสน้องได้เลือก โมเมนต์ว่า ไม่ได้นะสัญญาก็คือสัญญาอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อบิ๊กก็ยังให้โอกาส ให้น้องเลือก พร้อมที่จะฉีกสัญญาให้เสมอแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายหรือว่าค่าปรับใดๆอันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อบิ๊กที่ให้โอกาสน้อง ซึ่งก็เข้าใจว่าน้องมันเด็กเนาะเด็กแล้วทีเนี้ยมันก็ไม่รู้มันจะอยู่จุดไหนแต่ในเมื่อน้องเลือกแล้วเราก็ทั้งสองคนก็เคารพในการตัดสินใจของน้อง ใดๆคือ มาอยู่วงค่าตัวมันไม่ได้เยอะนะคะอยู่วงค่าตัวไม่ได้เยอะแต่ถ้าเป็นศิลปินเดี่ยวคุณก็จะได้เงินเป็นก้อน แต่อยู่วงคือค่าตัวไม่เยอะแต่ก็อาศัยว่าเรามีงานทุกวันแต่เรื่องมาลัย มันไม่ได้แบบได้ทุกวันได้เยอะอะไรทุกวันขนาดนั้นมันก็ได้เป็นบางวัน ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแล้วแต่แฟนคลับ FC จะเมตตาน้อง
ครับ เดี๋ยวขอฝากนิดนึงนะครับก็ FC ของน้องเพลงพิมดานะครับผมก็ เวลาจะพูดอะไรถึง บอสบิ๊กหรือเพื่อนฟินแลนด์นะครับ ให้พูดในนึกถึงด้วยว่าตอนที่คุณชอบฉันคุณยังชอบฉันอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่คุณพูดถึงเพื่อนฟินแลนด์ในแชทในอะไรทั้งสิ้นผมมีหมดทุกอย่างนะครับให้หยุดการกระทำเหล่านั้น คือคุณ ก็ต้องเข้าใจว่า ทุกอย่างมันต้องเป็นเวลาไปตามขั้นตอนนะครับตอนที่ คุณรักฉันคุณก็ยังรักอยู่แต่พอคุณเกลียดฉันคุณกล่าวมาเว้าอันนี้นู่นข่อยกับบ่เว้าอย่างแต่ว่าข่อยฝากว่าวันนี้ชัดเจนแล้วเนาะเอาที่สบายใจเพราะว่าข่อยบ่ได้ออกมาเว้า ก็คือหลุดไปถึงหัวเยอะมากนะครับเป็นแชทเป็นคำเป็นชื่อเราเลยนะครับคือเป็นชื่อเป็นรูปอะไรแบบนี้ขอร้องว่าให้หยุดนะครับให้หยุดแล้วก็ คือไม่ต้องมาโพสต์แขวะอะไรแบบนี้แบบว่า ก็คือผมก็ยังไม่ได้โพสต์ถึงชื่อน้องตั้งแต่วันแรกหรืออะไรก็คือให้รอให้น้องพูดเองรอให้แม่น้องพูดเองเพราะแล้ววันนี้เคลียร์ทุกอย่างนะครับเคลียร์ทุกอย่างเลยนะครับขอความกรุณาคือถ้าเข้าใจบางใดก็เมื่อนี้ให้เข้าใจได้แล้วเนาะให้เข้าใจเลยแล้วก็ FC ผมพร้อมที่ไปว่าให้น้องก็ให้เข้าใจมือทุกคนต่างฝ่ายต่าง หยุด
น้องเพลง มีอะไรอยากจะขอบคุณ ทางพ่อบิ๊กแม่แพรวฝากในใจ
ก็ขอบคุณพ่อบิ๊กกับแม่แพรวค่ะที่ ก็บอกเลยนะคะว่าเป็นผู้มีพระคุณกับหนูเลยแล้วก็สิบ่ลืมบุญคุณค่ะเวลามีงานก็เอิ้นใช้ได้ตลอดค่ะ
ครับ ครับ
ใดๆก็คืออยู่ที่ไหน ก็ได้ลูก
ค่ะ
หนูอยู่ไสก็ได้แม่นมื้อนี้หนูอยู่กับพ่อบิ๊กหรืออยู่กับแม่แพรวหรืออนาคตหนูจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเราคิดดีทำดีกตัญญูรู้คุณ ก็ไม่มีวันตกต่ำ
ใช่อยากให้ฝากตรงนี้แหละลูกสิ่งที่เราควรต้องมี ในเรื่องของเหมือนตัวผมทุกวันนี้ที่ มีทุกวันนี้เราเชื่อว่าในสิ่งของการกตัญญูรู้คุณ กตัญญูรู้คุณบิดามารดาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ ความซื่อสัตย์สุจริตต่อแฟนคลับแฟนเพลงตรงนี้มันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จลูกเราเป็นศิลปินถ้าเราเป็นคนที่ซื่อสัตย์ยังไงเราก็อยู่วงการนี่นาน เหมือนแบบหลังๆมาผมก็ไปทำงานในกว้างขึ้นเนาะเห็นหลายๆคนเป็นอย่างเพื่อนขึ้นอยู่ในโดนเพราะว่าเพื่อนกะน่ารักมีความน่ารักมีความอ่อนน้อมถ่อมตนให้หนูเก็บตรงนี้ไว้ลูกอยู่นานๆนะลูกนะให้อยู่ นานๆตลอดคู่เคียงคู่การบันเทิงวงการบันเทิงบ้านเรา นะครับนักข่าวมีอะไรอีกไหม
อยากให้น้องเพลงพูด สักนิดหนึ่งถึงพี่บิ๊กใน ฐานะที่ให้โอกาสเราเรียก ในการที่จะฉีกสัญญาด้วยไม่คิดเงินด้วยแล้วก็ยังให้เราร้องคอยจะร้องไฟแสนเหมือนเดิม จริงๆเราอยากจะมีอะไรจะบอกเป็นพิเศษไหม
เออเป็นพิเศษไหม
ก็ ขอบคุณพ่อบิ๊กล่ะค่ะที่ บ่เก็บบ่หยังนำหนูเพราะว่าหนูรู้อยู่ว่าพ่อบิ๊กก็รักหนูคือลูกก็เลยบ่ได้คิดอิหยังนำค่ะ ก็บ่มีหยังเว้าดอกค่ะนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็ รักค่ะ รักพ่อบิ๊กคือเก่าค่ะ
ฮักคือกันครับทุกคนทำงานมันบอกเรื่องฮักเอกก็ฮักอยู่แล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดงานมากันนี่มาอุ้ยหาเดือนแล้วเนาะหาเดือนอุ้ยมัน ไปใช้ไปกันลุยกันทุกหม่องลุยกันทุกที่นะครับก็ ให้เก็บตัวนี้ไว้จำวันนี้ไว้ลูกวันนี้มันก็จะมีเรื่องราวมีดราม่านิดหน่อยก็ต้องสู้เพราะทุกคนมันเจอกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วไม่มีใครดีไม่มีใครจะแบบเพียบพร้อมไปได้ทุกคนหรอกมันก็ต้องสะดุดบ้าง ปรับเปลี่ยนบ้างเป็นเรื่องปกติ นะครับมีอะไรอีกไหมครับคุณแม่
ก็
น้องมาถึงจุดนี้นะคะ แม่ก็อยากขอบคุณบอสทั้งสองคนนะคะ ที่ปั้นที่สร้างอีหล่ามานะคะ บ่ว่าเพิ่นสิเลือกทางใดก็ นี่ล่ะเพราะว่าลูกสบายใจหม้องใดแม่ก็สบายใจหม้องหั้นก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณบอสบิ๊กเนาะค่ะที่ให้อีหล่าได้ร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนแล้วก็เพลงของแม่ติ๋มเนาะที่ featuring นะคะ เพราะว่าที่มามื้อแรกแม่ก็บ่ได้คิดว่า อีหล่าสิได้มาถึงขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงบ้านฮัก แล้วก็ขอบคุณ แล้วก็ขอโทษ คนที่สำหรับคนที่บ่เข้าใจ บาง คำ ตัดสินของอีหล่าว่าอีหล่าเลือกผู้ใดอาจสิบ่เข้าใจจั่งซี้เนาะค่ะแต่ว่าอยากให้รู้ว่าบางเทื่อ จั่งใดล่ะบางเทื่อแบบว่ามันคือความสบายใจ ของเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษเด้อค่ะหากบ่เข้าใจ
ครับก็เดี๋ยวผมก็จะฝากเรื่องของงานเราด้วยสตรีมมิ่งของเราแล้วก็การเปิดตัวนักร้องใหม่ นะครับว่า วันที่15 16 นี้นะครับทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็มีการออดิชั่นนักร้องอยากฝากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงมาให้กำลังใจในการรับเลือกนักร้องครั้งนี้นะครับนักร้องหญิง10ท่านที่ผ่านเข้ารอบเข้ามาออดิชั่น นะครับเข้ามาออดิชั่นตรงนี้ก็ คือตอนนี้ค่ายเราก็จะมีนักร้องชายล้วนหมดเลยนะครับอย่างที่ตอนนี้ก็คือเหลือนักร้องชาย ล้วน10คน ก็ไม่ใช่10คนสิ6หรือ5คน 5คนเนาะ <laughs> นักร้องหลายคนหลายนักร้อง5คน6คนนักร้องหญิงไม่มีนะครับเพราะว่าน้องเพลงก็โอเคยกย้ายกันไปนะฮะเหลือนักร้องหญิงแล้วก็จะคัดเลือก1คนฝากพี่น้องติดตามนะครับวันที่15พรุ่งนี้แล้ว10ท่านแรกจะมาปรากฏตัวในรอบออดิชั่นของเรานะฮะแล้วก็คัดเหลือเพียงคนเดียวที่จะเข้าไปเหลือวันที่16ชิงชนะนะครับฝากพี่น้องน้ำกับกลุ่มปิดคอนเสิร์ตนะครับออดิชั่นของโตเกียวมิวสิกบัตรราคา129บาทฝากพี่น้องน้ำเด้อนะครับให้กำลังใจลูกอีสานบ้านเฮามาแข่งกัน
การที่จะปั้นนักร้องเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายเหมือนน้องเพลงมันจะยากไหมครับ
อะไรนะฮะ
การที่จะปั้นนักร้องเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายเหมือนน้องเพลงพิมรดามันจะยากไหม
การที่จะปั้นนักร้องเป็นเบอร์หนึ่งของค่าย
แบบน้องเพลงมันก็ยาก
แบบน้องเพลง
มันจะยากไหม
ยากไหม มันยากอยู่นะพี่แต่มันก็ไม่เกินความสามารถเพราะว่า ทุกอย่างมันต้องใช้ สมองสองมือใช้ทุนทรัพย์ เหมือนเพลงบั้งไฟแสนเนี่ยกว่าจะดังทุกวันเนี่ยกว่าครึ่งล้านกว่าจะช่างแต่งหน้ากว่าจะ PR กว่าจะโพสต์ทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยมันอยู่ที่การตลาดด้วยแต่ผมก็คิดว่าผมมีความสามารถที่จะพัฒนาตรงนี้ได้อยู่ถึงแม้ไม่เก่งแต่ว่าเราก็พร้อมที่จะพัฒนาตรงนี้ แน่นอนครับ ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นดาวประดับโตเกียวมิวสิกได้อยู่แน่นอนครับเพราะว่าเราก็จะคัดคนที่พร้อมใช้งานมากที่สุด นะครับ
แม่แพรวค่ะแล้วแม่แพรวเองมีอะไรอยากจะฝากถึง FC ของน้องไหมคะหรือว่าอย่างบางคนเนี่ยตอนนี้เขาเหมือนกำลัง เหมือนปรามาสน้องไว้เนาะว่าตอนนี้น้องดังแค่เพลงเดียวแล้วยิ่งถ้าเกิดไปอยู่กับแม่แพรวเนี่ยมันคือการที่ตัดสินใจผิด น้องอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแม่แพรวมีอะไรอยากจะพูดตรงนี้ไหมคะ
สำหรับแพรวก็ที่จริงน้องก็ไม่ได้ ใครก็อยากดังอะเนาะแต่ว่าที่จริงน้องมาอยากเป็นหมอลำอยากเป็นหมอลำอยู่วงหมอลำซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้ทำค่ายเพลง พอบิ๊กบริเหตุค่ายเพลงแม่แพรวบริเหตุค่ายเพลงแต่เป็นวงหมอลำแต่น้องมาอยู่ในฐานะที่ว่าน้องอยากเป็นสมาชิกของคนในวงแค่นั้น เพราะฉะนั้นก็ มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบ ไม่ บ่ได้กดดันอีกอย่างอะค่ะไม่ได้กดดันอะไร เพราะว่าเอา เราคุยกับน้องน้องอยากเป็นหมอลำ แค่นั้นอนาคตจะทำเพลงจะดังหรือไม่ดังมันก็เป็นเรื่องของดวงชะตาของอนาคตค่ะแต่ใดๆคือตอนนี้เราสร้างผลงานคือการเป็นหมอลำวงหมอลำ
ขออนาคตต่อ
แค่นั้นก่อนค่ะ